สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสถิติพรรณนา การวัดการกระจาย คลิปที่แล้วเราพูดถึงการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง มาตรวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางจะใช้การพรรณนาถึงข้อมูลที่เก็บมาว่ามีค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลคืออะไร มาตรวัดที่นิยมประกอบด้วยโหมด มีเดียน และมีน แต่ค่าตัวแทนของข้อมูลเหล่านี้ ไม่ใช่ค่าทั้งหมดของข้อมูล จะต้องมีการวัดการกระจายประกอบด้วย มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง มีค่าสังเกต ห้า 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 โหมดที่ได้ก็คือ ห้า มีเดียน ห้า และมีนก็ ห้า มาดูตัวที่สองครับ ค่าสังเกตที่เป็นตัวอย่างก็คือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โหมดนะครับไม่มี มีเดียนคือ ห้า และค่ามีนก็คือ ห้า Sample ที่สาม ค่าสังเกตที่เป็นตัวอย่างก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า โหมดไม่มี มีเดียนเท่ากับ ห้า และมีนเท่ากับ ห้า จะเห็นว่าการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางของทั้งสามตัวอย่างนะครับ ในกลุ่มที่เป็นมีเดียนกับมีนจะเท่ากัน และจะทำให้เห็นว่านะครับมาตรวัดเข้าสู่ส่วนกลางนี้ค่าเท่ากัน แต่ข้อมูลทั้งสามกลุ่มมีการกระจายตัวแตกต่างกัน ตัวแรกไม่มีการกระจายตัวหรืออาจจะเรียกว่าเป็นค่าคงที่ สอง มีการกระจายตัวน้อย ตัวอย่างที่สามมีการกระจายตัวมาก ดังนั้นการวิเคราะห์ที่พูดถึงข้อมูลหรือพรรณนาถึงข้อมูล การใช้การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางอาจจะไม่พอจำเป็นจะต้องพิจารณาเรื่องการกระจายตัวของข้อมูลด้วย สำหรับการกระจายตัวของข้อมูล จะเป็นการพูดถึงพิสัย หรือความแปรปรวนหรือ Standard Deviation สำหรับค่าแรกก็คือพิสัยนะครับ ถ้าหากดูตัวอย่างที่เรายกในตอนแรกจะพบว่าค่าพิสัยเท่ากับศูนย์ เพราะว่าค่าสูงสุดต่ำสุดเท่ากันก็คือห้า ตัวอย่างที่สอง มีการกระจายตัวน้อย พิสัยที่ใช้ก็คือนำค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุดก็คือเจ็ดลบสามได้สี่ มาดูตัวอย่างที่สามเป็นการกระจายตัวมาก ค่าพิสัยก็คือค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุดก็คือเก้าลบด้วยหนึ่งเท่ากับแปด ดังนั้นจะเห็นว่าทั้งสามข้อมูลทั้งสามชุดมีพิสัยแตกต่างกัน ค่าพิสัยคือการคำนวณค่าความแตกต่างระหว่างค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุด จะเป็นการวัดการกระจายลักษณะที่หยาบ เพราะว่าใช้มาตรวัดเพียงสองค่าก็คือค่าต่ำสุดและสูงสุดมาทำการคำนวณ มาดูนะครับมาตรวัดการกระจายอีกตัวหนึ่งก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน จะถือว่าเป็นการวัดหรือเป็นมาตรวัดที่ดีที่สุดนะครับ และใช้ในสถิติมากกว่า เวลาคำนวณจะคำนวณทุกค่า และคำนวณระยะห่างจากค่าสังเกตและค่าเฉลี่ย สามารถนำไปใช้ในสถิติอนุมานต่อได้ ตัวอย่างการคำนวณหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีสูตรดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ ส่วนต่างของ x ลบด้วย x bar ยกกำลังสอง แล้วก็รวมนะครับ รวมของผลต่างนั้น หารด้วย n ลบหนึ่งแล้วก็ทำการถอด square root นะครับ ถ้าค่า SD มากก็หมายถึงว่าข้อมูลมีการกระจายตัวมาก ขณะเดียวกันค่า SD นี้ก็สามารถผันกลับนะครับไปเป็นค่าความแปรปรวนได้ด้วย โดยยกกำลังสองของค่า standard deviation หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะได้ค่าความแปรปรวน ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอเฉพาะ SD นะครับ หรือ Standard Deviation เท่านั้น ทีนี้มาดูแนวคิดของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานบ้างนะครับว่าคำนวณมาจากอะไรนะครับ ถ้าเราพิจารณาจากชุดข้อมูลนะครับ ค่าเฉลี่ยจะอยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลหรือค่าสังเกต ดังนั้นระยะห่างจากค่าสังเกตจากด้านบนจนถึงค่าเฉลี่ยนะครับ เมื่อพิจารณาทั้งด้านบนและด้านล่างก็จะมีระยะห่างเท่ากันนะครับ หากค่าสังเกตต่ำกว่าอยู่ค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้าเกิดค่าสังเกตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก็คือ x ตัวนี้นะครับ น้อยกว่าค่าเฉลี่ย เมื่อทำการลบแล้วนะครับ ก็จะติดลบนะครับ มีค่าติดลบ เช่น ถ้าเกิด x ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สอง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้า ดังนั้นในวงเล็บก็จะเป็นลบสามนะครับ แต่เมื่อทำการยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองตัวนี้ก็จะทำให้ลบหายไป และมีการถอดรากที่ สอง ด้วยนะครับกำลังสองที่ยกไปก็จะหายไปเหลือเพียงค่าที่เป็นบวกนะครับ ดังนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่คำนวณได้ก็จะเป็นค่าบวก ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันครับ เมื่อท่านเปิดข้อมูลมาแล้ว เราก็พร้อมที่จะทำการวัดการกระจายของข้อมูล เรามาที่ Analyze นะครับ เลือก Descriptive แล้วเลือก Frequency ครับ จากนั้นก็นำตัวแปรนะครับ ที่ต้องการทดสอบ ใส่เข้าไปในกรอบ variable ครับ แล้วเลือก Statistic ครับ กลุ่มที่เราต้องการนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือค่าเฉลี่ยครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง และการวัดการกระจายนะครับ ซึ่งเราจะดูที่ Standard Deviation นะครับ อาจจะดูความแปรปรวนด้วยนะครับ แล้วก็ Range นะครับ ซึ่งพอใช้ในสถิติจริงๆ เราจะใช้เพียงแค่ SD เพียงตัวเดียวก็เพียงพอนะครับ ทีนี้ก็ continue ครับ จากนั้นก็โอเคครับ นี่คือนะครับ ผลของการวัดการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้นะครับ ถ้าเราดูคร่าวๆนะครับ จะพบว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มีทั้งมากกว่าค่าเฉลี่ย และน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ถ้าหากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ท่านสามารถตั้งข้อสงสัยได้เลยว่าข้อมูลนั้นมีการกระจายตัวแบบผิดปกติ ในกรณีที่ข้อมูลนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าข้อมูลมีลักษณะการกระจายตัวแบบปกตินะครับ แต่ต้องดูค่าอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะครับว่าเราจะดูการกระจายตัวของข้อมูล เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องการให้ท่านนะครับทำตัวแปร ไอ ดี ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยไปที่ตัวข้อมูลนะครับ สร้างตัวแปร ไอ ดี นะครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะลบก่อนก็ได้นะครับ พอลบไปแล้วนะครับ ก็ไปสร้างตัวแปร ไอ ดี นะครับ ที่ variable view นะครับ เป็นตัวแปร ไอ ดี นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับ อาจจะใช้วิธีอย่างรวดเร็วในการสร้างตัวแปร ไอ ดี นะครับ ก็คือไปเปิดในโปรแกรม Excel ครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมใน Excel แล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสร้างตัวเลข ไอ ดี ได้ง่ายๆนะครับ มาที่ตัวช่องแรกครับ เอ หนึ่ง พิมพ์เลข หนึ่ง สอง นะครับ จากนั้นก็เลือก หนึ่ง กับ สอง แล้วไปมุมนะครับ กรอบด้านล่างขวามือนะครับ จากนั้นคลิกและลากครับ จะเห็นว่าตัวเลขเริ่มเปลี่ยนนะครับ คลิกลากไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เพราะว่ามี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวอย่างนะครับ เราก็ลากไปเรื่อยๆครับถึงแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ จากนั้นก็คัดลอกครับ คัดลอก Copy ไปนะครับ แล้วก็กลับไปที่ใน เอส พี เอส ครับ เลือกที่บนช่องแรกครับ แล้วก็วางครับ ครับ ตัวเลขก็จะวางให้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ เคสที่หนึ่ง จนถึงเคสสุดท้ายนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นเราก็ไปที่กราฟครับ ไปเลือก Chart Builder ครับ ก็โอเคครับ จากนั้นเราก็มาที่นะครับ เลือก Scatter Dot นะครับ เลือกที่ตัว Simple นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เป็น Simple Scatter นะครับ ถ้าท่านเลือกแล้วจะเกิดหน้าต่างเช่นนี้ขึ้นมานะครับ มีแกน x กับแกน y นะครับ ตัวแกน x นะครับ ให้ใส่หมายเลข ไอ ดี ไปครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ตัวแรกนะครับ ก็คือยอดขายรถยนต์นะครับ นำยอดขายรถยนต์นะครับ ใส่เข้าไปในแกน y ครับ ทีนี้ก็โอเคครับ การกระจายตัวของข้อมูลนะครับ อยอดขายรถยนต์นะครับ เราจะเห็นว่ามีเคสหนึ่งกระเด็นออกไป ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าค่าเฉลี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ไปที่กราฟครับ ดับเบิลคลิกครับ หน้าต่างของกราฟนะครับ ก็จะปรากฏขึ้น เราจะเห็นเส้นลายนะครับ add line เข้าไปครับ ในปุ่มนี้นะครับ พอคลิกแล้ว add line นะครับ ก็จะมีนะครับค่า mean ของ y นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ apply ครับ แล้วก็โค้ดนะครับ ทีนี้เราก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าข้อมูลนะครับ เมื่อนะครับข้อมูลมีค่านะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากกว่าค่าเฉลี่ย ข้อมูลจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ ก็คือข้อมูลตรงนี้นะครับมีเยอะมากนะครับ แล้วข้อมูลนี้มีน้อยแต่ว่ากระจายตัว ส่วนด้านล่างนะครับมีมากแต่ว่าไม่กระจายตัว เพราะถูกบีบด้วยนะครับเส้นด้านล่างก็คือศูนย์นะครับ เนื่องจากว่ายอดขายรถยนต์นะครับ ก็จะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นค่าก็จะกระจุกตัวอยู่ตรงนี้ และกระจายตัวตรงนี้มากกว่านะครับ ซึ่งเป็นลักษณะการกระจายตัวของข้อมูลที่ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไปที่กราฟครับ เลือก Chart Builder ครับ ตัวเดิมครับนะครับ เปลี่ยนจากยอดขายนะครับ ดึงออกไปแล้วก็เอาความยาวของรถยนต์ใส่เข้ามาแทนนะครับ จากนั้นก็โอเคครับ เห็นว่าข้อมูลนะครับ ความยาวของรถยนต์มีการเกาะกลุ่มกัน เดี๋ยวเรามาดูเส้นค่าเฉลี่ยดู ดับเบิลคลิกครับ ไปที่ Add Line ครับ เราเลือกเอาค่านะครับ mean นะครับ ค่าเฉลี่ย apply ครับ ก็ขอโค้ดครับ นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเราได้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ และการกระจายตัวข้อมูลก็อยู่ใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยนะครับ ด้านล่างไม่ได้ถูกบีบด้วยจำนวนนะครับ ดังนั้นข้อมูลค่อนข้างมีการกระจายตัวสมดุลกันหรือสมมาตรกันระหว่างข้างบนกับข้างล่าง ซึ่งสื่อให้เห็นว่าข้อมูลนะครับ ชุดนี้ถือว่ามีการกระจายตัวแบบปกติครับ ไม่มี outlier case หรือเคสกระเด็นนะครับ ค่าพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสามารถคำนวณหาได้โดยใช้โปรแกรมนะครับ ที่คำสั่ง Analyze Descriptive และ Frequency นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้วัดการกระจายตัวของข้อมูล เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะได้ฟังก์ชันความถี่เลือก Statistic ใน ช่องทางนี้นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็มาที่หน้าต่างนะครับของ Frequency Statistic นะครับ เนื่องจากว่าการวัดนะครับที่ผ่านมาเราใช้ค่าเฉลี่ยเป็นค่าส่วนกลาง และเป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ดังนั้น การประเมินคุณภาพข้อมูลก็จำเป็นจะต้องมีค่าเฉลี่ยร่วมด้วยนะครับ ให้เลือกค่าเฉลี่ยด้วย จากนั้นมาดูนะครับการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ ก็จะมีหลายค่านะครับ ค่าที่เรานิยมใช้ จริงๆแล้วมีเพียงค่าเดียวก็คือ standard deviation นะครับ ความแปรปรวนก็เป็น กำลังสองของนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เมื่อยกส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วก็จะได้เท่ากับค่า ความแปรปรวน range ก็เป็นค่าต่ำสุดลบด้วยค่าสูงสุดนะครับ ซึ่งพอใช้ในงานวิจัยแล้วนะครับ จะมีเพียงค่า เอส ดี ค่าเดียวเท่านั้นที่นิยมใช้ ทีนี้นะครับเมื่อทำการ เลือกแล้วนะครับ เราก็จะได้ผลดังต่อไปนี้นะครับ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เมื่อเมื่อพิจารณาร่วมกับ ค่าเฉลี่ยแล้ว เราจะพบว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากกว่าค่าเฉลี่ย นะครับ ระบุได้คร่าวๆนะครับ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ข้อมูลจะมีการแจกแจงไม่ค่อยดีนะครับ หรือแจกแจงไม่ปกติ ถ้าข้อมูลที่ มีการแจกแจงที่เป็นปกติ ค่า ส่วน Standard Deviation มักจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ดูโดยตัวอย่างจากความยาวของรถนะครับ จะพบว่าค่า เฉลี่ยนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิ้ว และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ สิบสามจุดสี่ นิ้วนะครับ นี่คือ ข้อมูลนะครับ ก็ มีการกระจายตัวนะครับ ที่ค่อนข้างดีนะครับ ในขณะที่ ยอดขายรถยนต์นะครับ ราคาขายรถยนต์ จะพบว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หกหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ โดยมีค่าเฉลี่ย ห้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในภาพกัน เมื่อดูภาพการกระจายตัวของราคารถยนต์นะครับ จะพบว่าข้อมูลนะครับ มีค่าเฉลี่ยที่ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ จะเห็นว่าต่ำกว่าศูนย์ไม่มีนะครับ เพราะว่าราคารถยนต์ไม่มีติดลบนะครับ เราจะมีนะครับเป็นค่าบวก ดังนั้นเมื่อประเมินข้อมูลแล้วจะพบว่าข้อมูลนะครับค่อนข้างกระจายตัวนะครับ ไม่ค่อยดีและข้อมูล นะครับที่อยู่ส่วนล่างนะครับค่อนข้าง หนาแน่นนะครับจำนวนมากและข้างบนนะครับมีจำนวนน้อยกว่า แต่ระยะห่างมีมากกว่านะครับ ถ้าประเมินข้อมูลแล้วนะครับ อย่างเช่น ค่าเฉลี่ยนะครับ ห้าสิบสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หกสิบแปด ถ้าประมาณคร่าวๆนะครับ ระยะห่างของ สาม เอส ดี นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พบนะครับตัวอย่างที่ผิดปกติ หนึ่ง เคสนะครับ อยู่ด้านบน ซึ่งข้อมูลนี้ ค่อนข้างจะอยู่ห่างจากกลุ่มข้อมูลส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นข้อมูลนี้ก็ถือว่าข้อมูลนี้มีการกระจายตัวที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งจะต้องมีการปรับค่า หรือปรับให้มีการกระจายตัวแบบปกติหรือแจกแจงปกตินะครับ ทีนี้มาดูสำหรับความยาวของรถยนต์นะครับ ถ้าหาก นะครับ ค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ จะเกิดภาพเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะครับ ก็คือข้อมูลกระจายตัวอยู่ใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ย และก็มีการกระจายตัวนะครับ ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดกระจายตัวแบบปกติจำนวนนะครับ ระยะห่างจากด้านบนกับด้านล่างนะครับ ก็จะดูสมดุลกันนะครับ สมมาตรกันระหว่างข้างบนข้างล่าง และก็ข้อมูลส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในช่วง สาม บวกลบ สาม เอส ดี นะครับ ดังนั้นข้อมูลนี้นะครับ ก็ถือว่ามีการเกาะกลุ่มและไม่พบตัวอย่างที่ผิดปกติครับ สรุปนะครับก็คือการวัดการกระจายจะต้องใช้ร่วมกับการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางหรือค่าเฉลี่ย จะใช้เพียงค่าใดค่าหนึ่งไม่ได้นะครับ การวัดการกระจายนะครับ กับแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง สามารถใช้ร่วมกันในการประเมินตัวอย่างที่ผิดปกติหรือ outlier case หรือ extreme case ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลจะกระจายมากหรือกระจายน้อย ดีกว่ากันนั้นนะครับ กระจายน้อยก็อาจจะไม่ดี กระจายมากเกินไปก็อาจจะไม่ดี ดังนั้นข้อมูล ควรจะมีการกระจายตัวแบบปกติ หรือเป็น bell shape นะครับ หรือ normal distribution ที่เป็นการกระจายในลักษณะ B มากกว่าที่จะเป็น C ที่มีการกระจายตัวมาก หรือเป็นในลักษณะ A ที่มีการกระจายตัวน้อย ดังนั้นข้อมูลที่ดีคือจะต้องมีการกระจายตัวแบบปกติครับ ในลักษณะของ เส้น curve ของ B ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ